ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ วันนี้ขอนำเสนอธรรมะในหัวข้อ เอาออกด่วน สามสิ่ง ห้ามมีในห้องนอน เลี่ยงด่วน ถ่วงชีวิต ปิดทางการเงิน ขัดโชคลาภ ทำตามนี้ ชีวิตดีแน่นอน เรื่องราวที่ทุกท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ ฮวงจุ้ยห้องนอน เป็นหนึ่งในห้องที่ในการจัดฮวงจุ้ยนั้นเป็นสิ่งสำคัญ เพราะเป็นห้องที่เราได้ใช้เวลาพักผ่อนหลังจากที่เหน็ดเหนื่อยจากการใช้ชีวิตมาตลอดทั้งวัน วันนี้จึงได้แนะนำ สามข้อห้าม ฮวงจุ้ยห้องนอน เพื่อหลีกเลี่ยง พลังงานลบ เพิ่มพลังบวกให้กับผู้ที่อาศัย จะมีข้อห้ามใดบ้าง มาฟังกันเลยค่ะ หนึ่ง ไม่ควรมีฝ้าหลุม ตามหลักฮวงจุ้ยแล้ว ห้องนอนไม่ควรมีฝ้าหลุม เชื่อว่าจะส่งผลต่อสุขภาพ ร่างกาย อาจเจ็บป่วยจากอาการปวดหัว วิงเวียน ศีรษะได้ ขอแนะนำ สำหรับห้องนอนที่มีฝ้าหลุม ให้นำเหรียญสิบ จำนวน สิบแปด เหรียญ มาวางไว้ที่ด้านในของฝ้าหลุมแต่ละด้าน สอง หลอดไฟห้ามส่องตรงลงเตียงนอน บนเพดานห้องนอนห้ามมีหลอดไฟส่องตรงลงมายังเตียงนอน เชื่อว่าการที่มีหลอดไฟส่องลงมาโดนตัวเราโดยตรงในขณะที่นอนอยู่นั้นจะทำให้พบเจอกับปัญหาต่างๆอยู่ตลอดเวลา หรือมีภาวะเรื่องสุขภาพไม่ดี มักจะเจ็บป่วยอยู่บ่อยๆ สาม หลีกเลี่ยงติดภาพคู่รักในห้องนอน ภาพคู่รักไม่ควรติดในห้องนอน ควรอยู่ระหว่างทางขึ้นบันได ห้ามนำไปติดที่ห้องนอนเด็ดขาด โดยเฉพาะเหนือหัวเตียง เนื่องจากภาพชุดแต่งงานของเจ้าสาวที่ยาว หรือแม้กระทั่งการใส่รองเท้า เปรียบเสมือนการปกคลุมและเหยียบย่ำเราตลอดเวลาที่นอน หากต้องการติด แนะนำให้ติดทางขึ้นลงบันไดแทนจะดีที่สุดค่ะ ท่านผู้ฟังคะ เราได้รู้สามสิ่งห้ามมีในห้องนอนแล้ว ต่อไปเรามาฟังสิ่งที่เสริมทรัพย์ ความมั่นคง ร่ำรวย ความสำเร็จ ว่าเราจะนำอะไรเข้ามาในบ้าน เรามาฟังว่าสิ่งมงคลนั้นคืออะไร ห้าภาพมงคลที่ควรมีติดบ้าน เสริมฮวงจุ้ย เสริมทรัพย์ ความมั่งคั่ง ร่ำรวย ความสำเร็จ เช็คเลย มีภาพไหนบ้าง ห้าภาพมงคลที่ควรมีติดบ้าน เสริมฮวงจุ้ย ภาพมงคล เรียกทรัพย์ ภาพมงคลติดห้องรับแขก เสริมความปังรับทรัพย์ มั่งคั่ง ความสำเร็จ อยากเสริมเรื่องไหน ให้ติดภาพนั้นเลยค่ะ หนึ่ง ภาพอักษรคำมงคล เป็นภาพที่มีความหมายเป็นมงคลไปในทางบวก เช่นคำว่า รวย ร่ำรวย มั่งคั่ง มั่งมีสีสุข แนะนำให้ติดไว้ในห้องทำงาน หรือหน้าทางขึ้นบันไดค่ะ เพื่อเป็นการกระตุ้นความรู้สึก เสริมกำลังใจให้มีแรง มีพลัง อยากทำงาน นำพาไปสู่ความสำเร็จ สอง ภาพเรือ ภาพมงคล ภาพเรือประมง เรือเดินทาง เรือสำเภา หรือเรือที่เกี่ยวกับการทำงาน แต่เรือนั้นต้องสมบูรณ์แบบ แนะนำให้ติดภาพโดยหันหัวเรือเข้าบ้านจะถือว่าดี ถ้าให้ดีที่สุดคือเรือกำลังแล่นอยู่บนผิวน้ำ เปรียบเสมือนการเรียกทรัพย์ กระตุ้นทรัพย์ให้ไหลเข้ามา จะเสริมความเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้น สาม ภาพม้า ช่วยเรื่องการเสริมทรัพย์ เสริมความสำเร็จ การนำภาพม้ามาติดในบ้าน ควรเป็นภาพที่มีม้าจำนวนแปดหรือเก้าตัวในภาพ และที่สำคัญคือควรเป็นม้าที่มีลักษณะรูปร่างสมบูรณ์ ท่วงท่าองอาจ สง่าผ่าเผย มีท่าทีคึกคัก ไม่เหนื่อยล้า จะถือว่าดีที่สุดค่ะ สี่ ภาพถุงทรัพย์ ภาพที่เป็นถุงเงิน ถุงทอง หรือถุงทรัพย์ มีลักษณะปากเปิด เรียกเงินเรียกทองให้เข้ามา เปรียบเสมือนการที่เงินทองไหลมาเทมาแบบไม่มีสิ้นสุด แนะนำให้ติดไว้ในบริเวณห้องรับแขก หรือห้องทำงาน ช่วยเสริมความมั่งคั่ง ร่ำรวย มีเงินเหลือกินเหลือใช้ ห้า ภาพวิวทิวทัศน์ ภาพวิวธรรมชาติที่มีองค์ประกอบที่สมบูรณ์ เช่น ทะเล ภูเขา น้ำตก ลำธาร แม่น้ำ เปรียบเสมือนความอุดมสมบูรณ์ ความมั่นคง ให้นำมาติดไว้ในบ้าน ไม่ว่าจะเป็นห้องรับแขก ห้องทำงาน หรือห้องครัว เชื่อว่าจะเสริมพลังงานที่ดี อยู่ร่มเย็นเป็นสุขค่ะ ต่อไปเรามาฟังวิธีจัดฮวงจุ้ยห้องนอน เพิ่มพลังด้านดีให้ชีวิต และจะพบว่าสิ่งดีๆเกิดขึ้นได้จากพลัง ห้องนอนก็ช่วยให้ชีวิตดีได้ ถ้าเราจัดตามฮวงจุ้ย จัดอย่างไรให้ถูกหลัก อยู่สบาย มีแต่สิ่งดีๆในชีวิต ห้องนอนถือเป็นห้องที่สำคัญมาก เพราะเป็นสถานที่ที่เราใช้พักผ่อนจากความเหน็ดเหนื่อยในแต่ละวัน อย่างไรก็ตาม เราสามารถเอาหลักการปรับฮวงจุ้ย มาปรับเข้ากับห้องนอนได้ ซึ่งไม่ได้แค่ช่วยให้การนอนหลับดี อย่างเดียว แต่หากจัดห้องนอนตามหลักที่ถูกต้อง ยังส่งผลทางบวกกับชีวิตในด้านอื่นๆด้วย วันนี้เราได้นำหลักการจัดห้องนอนมาฝาก ทั้งห้องนอนที่ทำให้ร่ำรวย การจัดห้องนอนตามวันเกิด ทิศนอน พร้อมวิธีแก้ฮวงจุ้ยห้องนอนไม่ยากเลยค่ะ หนึ่ง จัดเตรียมตามหลักฮวงจุ้ย หัวเตียงต้องแข็งแรง หัวเตียงที่ดีตามหลักฮวงจุ้ยต้องมั่นคงและแข็งแรง ทำจากไม้หรือเป็นแบบบุนวม เพื่อเป็นการผสมผสานระหว่างความมั่นคงและอ่อนโยน ซึ่งจะช่วยส่งเสริมพลังฮวงจุ้ยที่ดีได้ ทั้งนี้เนื่องจากเวลาที่เราหลับ ร่างกายจะเข้าสู่ระบบซ่อมแซมที่ซับซ้อน จิตใต้สำนึกของเราจะต้องการภูมิคุ้มกัน เสมือนเราต้องการที่พิงหลังเวลานั่งเก้าอี้นั่นเองค่ะ ฟูกนอนต้องรองรับสรีระ ฟูกนอนในท้องตลาดมีให้เลือกหลายแบบ ดังนั้นลงทุนกับอันที่ให้ความพักผ่อน ให้ความผ่อนคลาย และหลับสบายที่สุด โดยถือหลักที่ว่ายิ่งนอนหลับสบายเท่าไหร่ สุขภาพก็จะดีเท่านั้น ข้อสำคัญคืออย่าซื้อฟูกมือสองมาใช้ เพราะเราไม่รู้ว่าเจ้าของเก่าทิ้งพลังงานอะไรเอาไว้บ้าง ความสูงของเตียงต้องพอดี เตียงที่ดีต้องสูงพอที่พลังงานด้านดีจะไหลผ่านใต้เตียงได้ ส่วนเตียงที่มีลิ้นชัก เก็บของ ถือว่าเป็นเตียงที่ไม่ดีตามหลักฮวงจุ้ย เนื่องจากพลังงานต้องหมุนเวียนได้ในขณะที่เราหลับ ซึ่งจะเป็นไปไม่ได้เลยถ้าพื้นเตียงของเราปิดทึบ เตียงต้องห่างจากประตูให้มากที่สุด ตำแหน่งวางเตียงนอนควรวางให้ห่างจากประตูให้มากที่สุด และวางในตำแหน่งทะแยงมุม ไม่ใช่แนวเดียวกับประตู โดยเราต้องมองเห็นประตูในขณะที่อยู่บนเตียงได้ แต่ไม่ใช่อยู่กลางหรือตรงกลางประตู หลักการนี้ปรับใช้กับประตูอื่นๆด้วย เช่น ประตูไประเบียง ประตูห้องน้ำ ประตูตู้เสื้อผ้า เพราะตำแหน่งประตูจะส่งผ่านพลังชี่ที่มากเกินไปสู่เตียงนอน หรือถ้าว่ากันตามหลักวิทยาศาสตร์แล้ว เตียงที่อยู่ใกล้ประตูจนเกินไป จะทำให้เราตกใจได้เวลามีคนเปิดเข้ามา เตียงนอนต้องชนกับผนัง นอกเหนือจากหัวเตียงที่มั่นคง แข็งแรงแล้ว หัวเตียงควรชนกับผนัง โดยไม่ควรตั้งลอยๆกลางห้อง หรือชนกับหน้าต่าง เพราะเวลาที่เราหลับพลังงานจะอ่อนแอ ดังนั้นกำแพงที่แข็งแรงจะช่วยป้องกัน ส่งเสริมพลังให้แก่เราได้ เว้นที่ว่างข้างเตียงให้เท่ากัน วิธีนี้จะช่วยสร้างความสมดุลในขณะที่เราหลับ นอกจากนี้อาจวางโคมไฟไว้บนโต๊ะข้างเตียงทั้งสองด้าน เพื่อสร้างแสงสว่างอย่างสมดุล ซึ่งจะส่งเสริมเรื่องความสัมพันธ์ได้ ส่วนโต๊ะข้างเตียงควรใช้โต๊ะกลมมากกว่าโต๊ะสี่เหลี่ยม เพราะโต๊ะสี่เหลี่ยมมีมุมแหลม อาจสื่อถึงสรพิษ ทางฮวงจุ้ยซึ่งก่อพลังลบได้ และวางเตียงให้ห่างจากโทรทัศน์ อันที่จริงแล้วเราไม่ควรมีโทรทัศน์หรือโต๊ะทำงานอยู่ในห้องนอนด้วยซ้ำ เพื่อให้ห้องนอนเป็นที่พักผ่อนอย่างแท้จริง โทรทัศน์ที่ตั้งในห้องนอนจะนำพาบุคคลที่สามเข้ามาในชีวิตคู่ แต่ถ้าพื้นที่บ้านจำกัด ให้วางโทรทัศน์หรือโต๊ะทำงานให้ห่างจากเตียงที่สุด และควรหาผ้ามาคลุมโทรทัศน์หรือโต๊ะเวลาไม่ใช้งาน สอง วิธีแก้ฮวงจุ้ยห้องนอน หลีกเลี่ยงพลังงานลบ หนึ่ง หลีกเลี่ยงกระจกที่ตรงกับเตียงนอน หรือตู้เสื้อผ้าที่ประตูเป็นกระจก ฮวงจุ้ยห้องนอน กระจกเป็นเรื่องสำคัญ แต่ถ้าเคลื่อนย้ายกระจกเหล่านั้นออกไปไม่ได้ ให้หาผ้ามาคลุมไว้ เพราะกระจกจะรบกวนการนอนเรา กระจกที่ตรงกับเตียงนอนจะทำให้เกิดปัญหามือที่สามในชีวิตคู่ นอกจากนี้กระจกยังแฝงพลังงานที่มากเกินไปสำหรับการพักผ่อนอีกด้วย สอง หลีกเลี่ยงการวางเตียงใต้คานบ้าน คานบ้านจะทำให้รู้สึกกดดัน ซึ่งรบกวนการนอนหลับได้ แต่ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ ให้หาผ้ามาปิดคานบ้านไว้ หรือแขวนขุยไม้ไผ่ โดยห้อยส่วนที่ใช้เป่าลง วิธีนี้เชื่อว่าจะสกัดสิ่งไม่ดีจากด้านบนได้ สาม อย่ามีสิ่งของเกี่ยวกับน้ำไว้ในห้อง ไม่ว่าจะเป็นน้ำพุ ตู้ปลา หรือรูปภาพเกี่ยวกับน้ำ เพราะเชื่อว่าจะทำให้เสียทรัพย์ ดังนั้นในทางที่ดีให้นำไปตั้งไว้ในห้องอื่นเลยค่ะ สี่ อย่าตั้งต้นไม้หรือดอกไม้ไว้ในห้องนอน ต้นไม้สัมพันธ์กับพลังหยางหรือพลังร้อน ซึ่งจะรบกวนการนอนหลับของเราได้ แต่ถ้าไม่มีที่ตั้งอื่นสำหรับต้นไม้ ให้ตั้งไว้ให้พ้นตำแหน่งสายตาเวลาอยู่บนเตียงนอนค่ะ ห้า ห้ามปล่อยให้รอบเตียงรก หรือผลักเตียงด้านหนึ่งไปชิดผนัง ที่ห้ามเช่นนี้ เพราะพลังชี่จะหมุนเวียนไม่สะดวก และส่งผลร้ายต่อชีวิตส่วนตัวได้ เตียงที่ชนผนังและมีคนต้องนอนด้านล่าง ส่งผลให้ความสัมพันธ์ติดชะงักได้ นอกจากนี้รอบเตียงที่รกจะนำชีวิตไปสู่ความยุ่งเหยิงค่ะ หก เก็บหนังสือไว้ที่อื่น ถ้าเป็นหนังสือ สองถึงสาม เล่ม ให้เอาไว้อ่านก่อนนอนไม่เป็นไร แต่ถ้าเยอะกว่านั้น เราจะรู้สึกถูกล้อมด้วยกองทัพหนังสือ ห้องนอนเป็นสถานที่สำหรับการนอนหลับพักผ่อน หนังสือจำนวนมากมายจะทำให้ห้องนอนเหมือนห้องทำงานค่ะ สาม การสร้างสมดุลด้วยสี เติมสีของธาตุไฟเพื่อเพิ่มพลังและน่าหลงไหล สีของธาตุไฟจะเสริมพลังเกี่ยวกับการงานและช่วยให้เป็นที่ยอมรับ นอกจากนี้ยังเชื้อเชิญความโรแมนติกและความน่าหลงไหลมาสู่ชีวิตและห้องนอนอีกด้วย โดยสีของธาตุไฟได้แก่ แดง ส้ม ม่วง ชมพู เหลืองแก่ เติมสีเอิร์ธโทนเพื่อความสมบูรณ์และมั่นคง พลังความแข็งแรงจะกลมกลืนจากธาตุดิน จะช่วยทำให้บ้านสมบูรณ์ และยังปกป้องความสัมพันธ์ สีของธาตุดินได้แก่ เหลืองอ่อน เบจ หรือนำของตกแต่งชิ้นเล็กๆ โทนสีแดง ม่วง ทอง อาทิ โคมไฟ หรือเชิงเทียน เติมสีโลหะเพื่อความชัดเจนและแม่นยำตามหลักฮวงจุ้ย ธาตุโลหะจะนำความแม่นยำชัดเจนและมีประสิทธิภาพมาให้ ถ้าห้องนอนของเรามีสีนี้เป็นโทนหลัก จะช่วยให้ชีวิตชัดเจนและสว่างไสว สีของธาตุโลหะได้แก่ เทา ขาว เติมสีพาสเทลเพื่อความสงบสุขและผ่อนคลาย ก่อนสิ้นสุดแต่ละวัน สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ การรู้สึกผ่อนคลายอยู่บนเตียง และนอนหลับฝันดี แสงไฟที่นุ่มนวล ความนุ่มของเตียง และสีพาสเทลในห้องนอน จะช่วยสร้างเสริมจิตใจที่สงบสุขได้ สีพาสเทลได้แก่ ฟ้าอ่อน ชมพูอ่อน เขียวอ่อน ม่วงอ่อน สี่ ฮวงจุ้ยควรรู้อื่นๆ ทำเตียงนอนให้เสมือนโอเอซิส ห้องนอนควรเป็นสถานที่หลบภัยที่เราใช้หลีกหนีจากความเครียดในแต่ละวัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน ครอบครัว สุขภาพ หรือเพื่อน ดังนั้นอย่าทำให้ห้องนอนเป็นสถานที่เก็บสิ่งของที่ไม่มีที่ไว้ ห้องนอนควรจะเป็นเสมือนแหล่งน้ำโอเอซิสกลางทะเลทรายที่มีไว้เมื่อเราต้องการจะพัก ใช้แสงที่นุ่มนวลตามหลักฮวงจุ้ยที่ดี เราควรหลีกเลี่ยงไฟที่สว่าง สีฉูดฉาด หรือไฟบนเพดานที่อยู่เหนือตำแหน่งเตียงนอน แต่ให้ใช้โคมไฟตั้งโต๊ะที่ให้แสงนุ่มนวล และพยายามปล่อยให้แสงธรรมชาติเข้ามาให้มากที่สุดค่ะ อย่าตั้งเตียงนอนระหว่างประตูกับหน้าต่าง ถ้าเป็นไปได้ให้หลีกเลี่ยงการวางเตียงไว้ระหว่างประตูกับหน้าต่าง เพราะจะปะทะกับพลังชี่ที่ไหลผ่านสองช่องนั้นได้ แต่ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ ให้หาผ้าม่านหน้าต่างดีๆ มาสกัดพลังด้านลบ นอกจากนี้หลีกเลี่ยงการนอนตรงกับหน้าต่าง เพราะจะทำให้นอนหลับไม่สบายได้ค่ะ ติดรูปภาพที่สร้างแรงบันดาลใจไว้ในห้อง แขวนรูปวิวจากธรรมชาติ หรือสถานที่ต่างๆที่สร้างแรงบันดาลใจ เพื่อส่งผ่านความรู้สึกสงบ ให้กับจิตใจ แต่ภาพกราฟิก ภาพน่ากลัว หรือรบกวนใจ ไม่ควรติดในห้องนอน ควรติดรูปที่สร้างสรรค์เอาไว้ในตำแหน่งที่เมื่อเราตื่นนอนสามารถมองเห็นได้ทันที เพื่อเป็นการเริ่มต้นจิตใจที่ดีให้กับวันใหม่ค่ะ กำจัดเสื้อผ้าที่ไม่ใส่แล้ว เปิดตู้ และ หรือเสื้อผ้าที่ไม่ใส่แล้วนำไปให้เพื่อน หรือบริจาคให้มูลนิธิต่างๆ เสื้อผ้าเก่าที่ยังเก็บไว้ในตู้เสื้อผ้า จะกันโอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามา การกำจัดเสื้อผ้าที่ไม่ใช้แล้ว จึงเป็นการเปิดช่องให้มีพื้นที่สำหรับสิ่งใหม่ หลีกเลี่ยงการติดรูปคนที่จ้องมองมายังเรา สามารถจะติดรูปครอบครัวไว้ในห้องนอนได้ แต่ให้หลีกเลี่ยงรูปที่ทำให้รู้สึกเหมือนกำลังถูกจ้องมอง โดยเฉพาะหากมีหลายๆรูปก็ยิ่งจะทำให้ดูเหมือนเรากำลังถูกล้อมด้วยสายตาเหล่านั้น จนนอนหลับไม่สบายค่ะ ฮวงจุ้ยที่กล่าวมานี้สามารถปรับใช้ได้ไม่ยาก ซึ่งจะช่วยให้เราหลับสบาย และเชื่อว่าจะก่อเกิดพลังที่เป็นมงคลได้ด้วย ลองนำไปทำดู อย่างน้อยก็ช่วยให้เราสบายใจ และอาจได้ของแถมเป็นชีวิตดีๆอีกด้วยค่ะ หากท่านใดร่วมกดแชร์เรื่องนี้เพื่อเป็นสะพานบุญ ขอให้มีโชคลาภหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายด้วยเทอญ สาธุ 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 คลิปต่างๆจัดทำขึ้นเพื่อสืบสานและอนุรักษ์คาถาบทสวดมนต์ต่างๆ ความเชื่อคติธรรมคำสอน เพื่อนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน เสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต และเป็นความรู้เพิ่มเติมให้กับคนรุ่นหลัง หรือปัจจุบัน ขอให้ฟังหรือดูเพื่อเป็นความรู้ สิ่งไหนว่าดีนำไปใช้แล้วเกิดประโยชน์ในทางที่ดี ทางช่องเติมบุญชาแนล ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สาธุ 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 ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาข้อมูลที่แนะนำธรรมะดีๆมาเผยแพร่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ กดคอมเมนต์ และกดเข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ไม่มากก็น้อย นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันนะคะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ